อ่าโอเคนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ผมได้รับมาล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทนะครับผมเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำเงินกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะมีเงินเข้า True Money Wallet แบบนี้นะครับผมครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็มาอัปเดตนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้า True Money Wallet แบบฟรีๆนะครับผมโดยที่เราไม่ต้องลงทุนหรือว่าเสียค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับใครที่ยังไม่มีแอป True Money Wallet นะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดไปสมัครกันได้เนาะขั้นตอนวิธีการสมัครใน YouTube มีสอนนะครับลองไปหาวิธีการสมัครดูได้เลยนะครับผมสำหรับ True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการหาเงินเข้า Wallet กันว่าต้องทำแบบไหนอย่างไร ถึงเราจะมีเงินเข้า Wallet ฟรีๆนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมสำหรับแอปที่ผมใช้ในการถอนเงินเข้า True Money Wallet ครั้งล่าสุดที่ผมเปิดให้ดูเนี่ยจำนวน สองร้อย บาท ก็คือจากแอปนี้เลยนะครับมีชื่อว่า GO DAILY นะครับผมได้ถอนเงินจากแอปนี้ไปจำนวน สองร้อย บาทเนาะใครที่ยังไม่เคยเล่นแอป GO DAILY เลยนะครับก็สามารถไปดาวน์โหลดไปสมัครกันได้นะครับในส่วนของแอป GO DAILY เนาะขั้นตอนแล้วก็วิธีการสมัครเนี่ยผมได้แนบไว้ให้ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับสามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับลองเข้าไปดูก่อนนะครับหรือใครสนใจนะครับอยากจะดาวน์โหลดไปใช้งานหรือว่าไปทำเงินนะครับก็กดลิงก์ตรงคอมเมนต์ปักหมุดได้ผมได้แนบลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้แล้วที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถไปดูกันได้นะครับหรือใครไม่สะดวกนะครับในการดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์ของผมนะครับก็ดูชื่อด้านซ้ายมือได้นะครับผมขึ้นว่า GO DAILY หรือว่าดูจากรูปของแอปก็ได้เนาะมันเขียนว่า GO DAILY นะครับลองไปค้นหาแล้วก็ดาวน์โหลดลงของเครื่องเพื่อนๆได้เลยนะครับสำหรับด้านขวามือนะครับก็จะเป็นหลักฐานการรับเงินหรือว่าการถอนเงินครั้งล่าสุดนะครับที่ผมวงกลมสีแดงไว้ให้นะฮะก็ลองดูได้เนาะวันที่นะครับที่ผมวงไว้จำนวนเงิน สองร้อย บาท สถานะเนี่ยการแลกรับสำเร็จนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินอีกครั้งในแอปให้ดูนะครับในส่วนของเมนูทั้งหมดของแอป GO DAILY นะครับผมมีทั้งหมด ห้า เมนูด้านล่างเลยนะครับก็จะเป็นอันที่หนึ่งนะครับก็คือหน้าแรกที่ผมเปิดอยู่ตรงนี้นะครับในส่วนของแอป GO DAILY เนี่ยจะเป็นการทำเงินจากการอ่านข่าวดูวิดีโอเล่นเกมนะครับผมอ่าประมาณนี้และก็จะมีในส่วนของการเชิญชวนนะครับเพื่อที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้เนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ประวัติการอ่าถอนเงินครั้งล่าสุดก่อนนะครับว่ามันได้จริงหรือเปล่านะครับจะได้ดูเป็นแนวทางในการทำเงินเนาะให้เรานะครับกดมาที่เมนูที่สี่นะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้มันจะมีคะแนนให้เราดูว่าเรามีกี่คะแนนกี่เหรียญนะครับแล้วก็เป็นเงินกี่บาทเราก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมก็ให้เรากดทำการนะครับตรงนี้นะครับประวัติการแลกรับนะกดเข้าไปเลยนะครับโอเคนะครับผมตรงนี้ก็เป็นประวัติการถอนเงินนะครับที่ผมได้ทำการถอนไปทั้งหมดนะครับตามนี้เลยนะครับครั้งล่าสุดนะครับจำนวน สองร้อย บาทเนาะก็คือยอดนี้นะครับในวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนห้านะครับเวลาประมาณ สองทุ่มสี่สิบสอง นาทีนะครับจำนวนเงิน สองร้อย บาทนะครับแล้วก็ก่อนหน้านะครับผมถอนไปในวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผมเดือนห้านะตอนเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบ สิบหก นาที สองร้อย บาทเหมือนกันนะครับก็ได้ลงคลิปการอัปเดตไปแล้วนะครับก็ผ่านมาอ่าสิ้นเดือนนะครับผมผ่านมา สาม วันเนาะผมก็ถอนอีกรอบหนึ่งสองร้อย บาทนะครับผมก็ครบเมื่อไหร่ผมก็ถอนนะครับไม่ได้เก็บไว้เยอะนะครับผมมีครบยอดขั้นต่ำผมก็ถอนเลยนะครับผมก็เก็บเรื่อยๆนะครับทำเรื่อยๆเนาะในส่วนของแอป GO DAILY ก็ยังจ่ายเงินเหมือนเดิมนะครับสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็อาจจะใช้เวลาประมาณไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับผมเงินจะเข้าที่ True Money Wallet เนาะถ้าเป็นแรกๆเนี่ยก็คือถอนปุ๊บเงินจะเข้าทันทีนะครับช่วงนี้ก็อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีเนาะจากที่ผมทดลองถอนดูนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการหาคะแนนนะครับในส่วนของแอป GO DAILY กันนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงเราจะเอาไปถอนแลกเปลี่ยนเป็นเงิน True Money Wallet ได้นั่นเองนะครับก็ให้เรากดมาที่เมนูแรกเลยด้านซ้ายมือสุดด้านล่างนะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการอ่านข่าวนะเราก็กดเข้าไปนะครับข่าวใดข่าวหนึ่งก็ได้กดเข้ามาแล้วนะครับผมพอเรากดเข้ามาแล้วสังเกตด้านล่างขวาเนี่ยจะมีวงกลมที่เป็นสีทองเป็นเหรียญดอลลาร์เนาะแล้วก็จะมีขีดสีส้มนะครับก็คือให้เราทำการเลื่อนนะครับผมเลื่อนนะครับเลื่อนข่าวแบบนี้นะครับผมเลื่อนไปปุ๊บนะครับก็ถ้าขีดวงกลมเต็มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นเป็นกล่องของขวัญใช่ไหมครับให้เราทำการกดรับนะครับผมกดรับมานะครับคะแนนที่เราได้รับเนี่ยมันจะได้ไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับผมมันก็จะขึ้นการสุ่มให้นะครับในส่วนของคะแนนอันนี้ผมได้รับมาที่ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คะแนนเนาะเราก็กากบาทปิดไปนะครับนี่ครับแล้วเราก็ทำต่อได้อ่านต่อได้นะครับเราจะอ่านข่าวเดิมก็ได้หรือว่าจะอ่านข่าวใหม่ก็ได้นะครับอยู่ที่เราเลยนะครับผมนี่ฮะเราก็แค่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้เองนะครับผมง่ายๆเลยนะครับในส่วนของการอ่านข่าวเนาะก็ให้เราเนี่ยทำการอ่านข่าวเก็บคะแนนไปเรื่อยๆนะครับผมเก็บคะแนนไปเรื่อยๆเนาะต่อไปนะครับผมเมนูที่สองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของการดูวิดีโอนะครับผมสำหรับใครที่ไม่เก่งในเรื่องของการเชิญเพื่อนนะครับก็ลองมาทำช่องทางนี้ดูได้นะครับแต่มันอาจจะใช้เวลานะครับในการเก็บสะสมนะครับหนึ่งวันสองวันไม่ได้สองร้อยหรือว่าหนึ่งร้อยบาทแน่นอนนะครับถ้าเราทำโดยที่เราไม่เชิญเพื่อนเนาะก็อาจจะใช้เวลานานกว่านะครับการดูวิดีโอก็ดูได้นะก็เป็นคลิปวิดีโอทั่วไปเลยนะครับที่อยู่บน YouTube นะครับผมเราก็จะได้รับคะแนนนะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการดูวิดีโอนะนะครับแล้วก็กดดูแล้วก็ปล่อยให้มันเล่นไปแล้วก็ดูวิดีโอไปนะครับมันก็จะขึ้นขีดวงกลมด้านล่างเห็นไหมเหมือนกับการอ่านข่าวเลยมันก็จะเป็นกล่องของขวัญแบบนี้นะครับแล้วก็กดรับคะแนนนะครับอันนี้ได้รับมาที่ห้าร้อยห้าสิบห้าคะแนนถ้าเราอยากรับเพิ่มนะครับก็กดดูวิดีโอนะครับด้านล่างเนาะมันเขียนคำว่าดูวิดีโอรับเพิ่มอีกห้าร้อยสิบเจ็ดเหรียญนะครับเราก็ไปดูได้นะนี่ครับแล้วก็ดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะครับขีดด้านล่างมันก็ยังวิ่งอยู่นะครับผมเราไม่ต้องไปอ่านข่าวก็ได้เนาะอ่านข่าวเนี่ยเราจะต้องเลื่อนเองแต่ถ้าเรามาดูวิดีโอเนี่ยมันจะเลื่อนให้อัตโนมัตินะครับเห็นไหมขีดสีส้มนะครับมันก็วิ่งปกติจากคลิปวิดีโอที่มันยังเล่นอยู่นะครับเราก็ดูแบบเนี้ยไปเรื่อยๆหนึ่งคือเราได้ดูวิดีโอด้วยสองนะครับก็คือเราได้เงินด้วยนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับในส่วนของวิดีโอเนี่ยมันก็มีหลายวิดีโอนะจะเป็นข่าวการเมืองข่าวกีฬาหรือว่าข่าวดาราข่าวอะไรทั่วไปหรือว่าจะเป็นคลิปทั่วไปเนาะเขาก็มีขึ้นมาให้เราเลือกดูนะครับเราก็เลือกประเภทได้นะกีฬา บันเทิงนะครับหรือว่าข่าวงานฝีมืออะไรต่างๆเนี่ยเราเลือกหัวข้อได้เนาะเป็นเกมก็มีนี่ครับเราก็เลือกแล้วเราก็เข้าไปดูแล้วก็รับคะแนนได้นะครับผมโอเคนะครับผมเมนูที่สามนะครับก็ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นในส่วนของการอัปโหลดหรือเปล่านะผมคิดว่านะพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยมันก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับเหมือนคล้ายๆกับ TikTok นะลงอยู่นะครับแต่ไม่รู้ว่าเราเนี่ยสามารถเอาคลิปวิดีโอลงได้หรือเปล่านะครับเราต้องลองดูนะต่อไปนะครับผมเมนูที่สี่นะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของคะแนนที่เรามีอยู่ทั้งหมดให้เราดูว่าเรามีกี่คะแนนแล้วก็เป็นเงินกี่บาทนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของระบบการเชิญเพื่อนเนาะมันเขียนคำว่าชวนเพื่อนรับรางวัลใหญ่นะครับสูงสุดถึง ห้าพัน บาทนะครับกดเชิญนะครับเราก็กดเข้าไปเชิญได้เนาะถ้าใครจะถอนเงินก็ถอนตรงนี้นะครับนี่ฮะจะมีคะแนนแล้วก็จะมีลูกศรชี้ไปทางขวาแบบเนี้ยให้เรากดเข้าไปถอนเงินได้นะครับผมการเชิญเพื่อนเราก็กดเข้าไปเชิญเพื่อนสำหรับการเชิญเพื่อนเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเพื่อนที่เรารู้จักหรือว่าเพื่อนที่เราสนิทนะเราสามารถแนะนำใครก็ได้ทุกช่องทางเลยนะครับก็กดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลมากขึ้นนะครับกดเข้าไปเขาก็มีช่องทางแนะนำให้เราเนาะเป็น ไลน์ Messenger Facebook หรือว่าแชร์ลิงก์นะครับผมประมาณนี้ต่อไปนะครับก็เป็นการทำภารกิจต่างๆนะครับโดยการเช็คอินนะครับหรือว่าภารกิจรายวันตรงนี้สำหรับภารกิจรายวันตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำได้ทุกวันเลยนะครับผมทำได้ทุกวันเนาะก็เป็นการดูวิดีโอรับเหรียญนะครับรับรางวัลจากการอ่านข่าวจากการแจ้งเตือนหนึ่งครั้งนะครับผมอ่าแล้วก็อ่านข่าวเพื่อรับรางวัลนะครับประมาณนี้เพื่อนๆก็ลองดูหัวข้อว่าเขาให้ทำอะไรเราก็เข้าไปทำแค่นั้นเองแล้วเราก็มากดรับคะแนนนะครับผมเห็นไหมอันนี้ง่ายๆเลยนะครับในส่วนของภารกิจเราก็เข้ามาทำเก็บคะแนนได้เรื่อยๆนะครับผมอ่าโอเคก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูนี้นะครับส่วนเมนูสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของขวัญอินไว้แล้วก็วงล้อเพิ่มภารกิจนะครับก็ลองเข้าไปทำดูเนาะสำหรับการถอนเงินเนี่ยก็กดเข้าไปนะครับตรงที่ผมบอกนะครับการถอนเงินนะครับผมก็มีสามช่องทางให้เราเลือกเนาะ True Money Wallet นะครับ Mobile Top Up เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับหรือว่าจะเป็นในส่วนของ Binance นะครับในการถอนเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับสำหรับเหรียญ ยู เอส ดี ที ถอนเข้าที่ Binance เนี่ยผมยังไม่เคยทดลองถอนเลยนะครับผมถอนจะเป็น True Money Wallet อย่างเดียวเลยนะครับผมก็ลองถอนดูได้นะครับแล้วแต่เราว่าเราชอบช่องทางไหนนะครับบางคนก็ไม่มีกระเป๋า Binance อยากจะรับเงินเป็น Wallet ก็สามารถใช้ได้เนาะในส่วนของ Wallet นะครับก็ทำเงินได้อยู่นะครับในส่วนของแอป GO Daily ยังจ่ายเร็วเหมือนเดิมนะครับผมก็ถอนเรื่อยๆนะผมครบสองร้อยผมก็ถอนนะครับครบห้าร้อยผมก็ถอนเนาะแต่ยอดสิบบาทเนี่ยผมยังไม่ถอนนะครับผมอยากจะเก็บคะแนนรอถอนเยอะๆหน่อยนะครับผมใครที่อยากจะลองทำก็ลองไปทำดูได้เนาะในส่วนของแอป GO Daily ก็ยังจ่ายเงินนะครับย้ำอีกครั้งเป็นแนวทางในการหาเงินฟรีหนึ่งวันไม่สามารถทำเงินได้แน่นอนนะครับจำนวนหนึ่งร้อยหรือว่าสองร้อย สามร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน หนึ่งวันไม่สามารถทำได้ถ้าคุณทำโดยที่เราไม่เชิญเพื่อนเลยเนี่ยก็อาจจะใช้เวลามากกว่าปกตินะครับมากมากๆเลยนะครับใช้เวลานานมากนะครับซึ่งส่วนตัวผมก็แนะนำเพื่อนด้วยนะครับถึงได้เงินเร็วนะครับถ้าคุณอยากได้เร็วอยากได้เยอะคุณก็ต้องไปเชิญเพื่อนเพิ่มเติมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ